ใส่ซิปยีน เลาะออกเปิดออกมาแบบนี้เลยเนี่ย เลาะให้หลุดสองข้างแบบนี้ เราก็จะใส่ด้านปีกที่โค้งๆนี้ก่อน ซิปซิปอันนี้ทางด้านถูกใช่ไหมเราหงายขึ้น วางให้ก้นซิปสูงขึ้นมานิดนึง วางซิปกับริมสาบให้พอดีนะคะถ้าหากว่าว่าไม่พอดีเนี่ยเวลาลูกค้าใส่สาบจะโก่งพอง แล้วก็เวลาเราวางเนี่ยอย่าให้เขาแบบเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่นะคะให้เสมอกันนะคะให้เสมอกันให้เท่ากัน ในกรณีที่ซิปยาวกว่าเราปล่อยให้ซิปเลยไปก่อนนะคะด้านบนเราอย่าเพิ่งตัดนะเราทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็มายกก้นซิปเปิดขึ้นหนึ่งข้าง แล้วเราก็วน วนไปรอยเดิมที่เราเลาะออก ถ้าหากว่าเราวางก้นซิปไม่ถูกเวลาเราวนเนี่ยอ่าไอ้ตรงเหล็กๆของซิปเนี่ยมันจะมาโดนเข็มแล้วก็หักนะคะในขณะที่เราเย็บคิ้วนะคะเราเอามือลูบนะคะลูบสาบให้เรียบๆอย่าให้เขาเหลือแบบพองแบบนี้นะคะเนี่ยอย่าให้เขาเปิดแบบนี้นะให้ลูบให้เรียบๆ จับนะคะจับตรงนี้ให้เรียบแล้วเราก็ติ๊กไว้นะคะติ๊กไว้ ติ๊ก ติ๊กซิปด้วยนะคะ ติ๊กซิปเสร็จแล้วเราก็จะเอามาวางแบบนี้นะคะ ติ๊กตรงหัวซิปด้านนี้ จับตรงรอยติ๊กที่เราติ๊กชอล์กไว้นะเอาไว้ตรงขอบนะคะ หลังจากเราทำสองด้านเสร็จแล้วเราจะมาเก็บตรงก้นซิป เย็บข้างนอกเสร็จแล้วเราจะมาย้ำข้างในติดกันตรงนี้นะคะ ย้ำติดกัน เสร็จแล้วเราก็จะได้ซิปกางเกงยีนแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราย้ำติดกันไว้นะคะไม่ให้ชิ้นนี้เปิดออกย้ำตรงนี้ แต่เราไม่ต้องไปย้ำข้างนอกตรงนี้นะคะย้ำเฉพาะด้านในพอ เสร็จแล้วจ้าฝากติดตามชมผลงานในคลิปต่อไปของเราด้วยนะขอบคุณค่ะ